นี่ก็ปับได้ได้ย่างย่าง,งบอท่านได้สวยงามไนไหนเนาะคะ่ะปับแล้วกะแม่คู่คิดว่าดินคงจะบอสวยงามเนาะคะ่ะผู้อื่นเท่ากับคงจะเอาดินลงอีกเนาะคะ่ะอาจจะล่งบหลายทอมือนี่เนาะคะ่ะอาจจะล่งบหลายทอมือนี่แต่เอามาเสริมอีกค่ะมาเสริมเพื่อความสวยงามเนาะ ด้านด้านที่กระลังเกียดอยู่นี่จะสูงไปค่ะจะสูงไปไม่พู่ก็เลยสร้างว่าอให้ปับ๊บลงมาอีกจักน้อยเนี่ยสเสียเนาะค่ะปั๊บลงมาดัานมาเรื่อยๆปับให้มันแน่นก็หนีเนาะค่ะ ป่าก่อตัวด้านหลังอาจจะเป็นแบบว่าเท่ใหญ่ๆเนาะค่ะมืออื่นนี่จะจะเท่ดินใหญ่ๆจักน้อยเนาะค่ะเพราะว่าด้านนานี่ยสูงสูงขึ้นอีกหลายค่ะสูงขึ้นไม่อีกหลายเนะากิดเนาะเพราะว่าก่ะมันมันบ่นสูงเนาะคะ่ะมันติดติดทำสนนมันกับบ่สวยงามเนาะคะ่ะเวล่าเอ้อเเฮดองพญานาคขึ้นแล้วถนนกับ ลานปูเนาะคะ่ะถามันทอกันมันก็นจะพอสวยเนาะคะ่ะนี่ละค่ะแม่คู่กับย่างเอ่อกังวลเนาะคะ่ะประ่างบประมาณเฮากับบลายเนาะคะ่ะเอ่อมันมันแท่เอามาถมดินซื้อกับเบิดเป็นแสนแล้วเนาะคะ่ะเอาเอามาถมดินเทิ้งบวงสวงเทิ้งอยางแน่เนาะคะ่ะกับเบิดแสนกลัวเนาะคะ่ะร่วมบวงสวงกับแสนกลัวเฉพาะดินค่ะแสนกลัวแล้วเนาะ ยังบ่พออีกเนาะคะ่ะมืออื่นเท่าก็จะปรับอีกนิดหน่อยเนาะคะ่ะปรับอีกนิดหน่อยเพราะว่าแม,ม่คู่ก็ะจะเซฟเนาะคะ่ะจะเซฟจนหุ้นลงอีกจักหน่อยตามจริงแล้วเท่าก็ต้องลงทอทอกันกับมือนีแหละทอทอกันกับมือนีแต่ว่าแม่คู่ว่าการเทศดดินนี่มันมันมันหลแล้วเนาะคะ่ะ ถึงจะพื้นดินจะไม่สวยงามก็ต้องเอาซ้ำหนีกนจริงๆเนาะคะ่ะก็เอาต้องเอาซ้ำหนีกนเดี๋ยวเขาเข้าค่อยว่ากันอีกรอบนึงแต่ว่าด้านหลังมืออื่นก็จะให้ท่านเจ้าแมา่เทให้อีกจ้ากหน่อยเนาะคะ่ะปรับอีกนิดนึงเนาะคะ่ะปรับอีกนิดนึงเพื่อความสวยงามค่ะเดี๋ยวมืออื่นแม่คู่จะมาไทายให้มึงอีกเนาะคะ่ะว่า เวลาเราทําเสร็จแล้วจะสวยงามแค่ไหนเนาะค่ะแล้วก็เพื่อนเอาของมาทรงจังส่กจะเฮ็ดคีบเพ็ดยังให้มืออีกรอบหนึ่งเนาะค่ะค่ะก็ดีใจน้าเด้อค่ะสําหรับผู้ที่ถูกผู้บสถูกเก็เสียน้าเนาะค่ะแม่คู่เองก็บ่ได้ดรอกค่ะบ่ได้บ่ได้เลยเนาะค่ะถึงจะตามศูนย์เจ็ดเจดศูนย์ของงวดที่แล้วแม่คู่ปกติเคยเคยที่แบบว่า ถ้าเรา,เ,าเป็นตัวกันเราต้องการทุนนะเนาะเป็นจังได๋บุกค,ค่ะรอบนี่มัน,ม,นมันบด่ดสก2สองหดแล้วเนาะแม่คู่จริงๆกะบ่นนาถูกหวดหวดหาหาสองเฮ้าสื้อบ่ไดดเนาะคะ่ะมันก็เลยเป็นสองหงดพอาางหดนี่เนาะค่ะมางวดนี่นะะมนแม่คู่ก,กันเลยทุนบ่หลายค่ะกะันเลยใดหน่อยเนาะคะ่กะก็เลยบอ,บอคุมทุนเลยเนาะคะ่ะแต่กับ่เป็นยังค่ะแม่คู่จะไปหา ปูกนเนาะคะ่ะไปไปอัพอัพขันกับปูอีกก้อนเนาะคะ่ะพลังพวงจะอออนแล้วเนาะคะ่ะเดี๋ยวไปสวนหมเกันเนาะคะ่นะคะ่นะ,คะตอนนี้ก็เริ่มมืดลงมาจาักน้อยเนาะคะ่ะเริ่มเริ่มเริ่มคือมืดมาแล้วเพราะว่า อ๋อขามานทำกลางวันเนาะคะ่ะมันมาทําตอนกลางวันนี้ร้อนร้อนมากๆเราต้องทําตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าเช้าเนาะคะ่ะมันถึงจะไหวยังเสียเนะะานนนะค่ะเพราะว่าโอ้ยหอนหอนหอนปักคักเนาะค่ะหอนขัดอีรีร้อนมากๆค่ะร้อนมากมแม่้คู่นัง่งคุ้มง,งานอยู่นี่นี่ค่ะน้ำดื่มปวดที่ซี่ละคะ่ะปวดที่ซี พ่อ <laughs> าจารย์เอาน้า,นามมให้เนี่ยค่ะนี่ขวดที่ซีแล้วดิค่ะ <laughs> แต่ว่าคนไทยว่าในกินจะขวดอยู่คนคุ้มกินซีขวดแล้วค่ะ <laughs> ย่างกลับไปกลับมาไปปีนไปปีนขังหลังเกือบเกือบมืนเนาะค่ะเพราะว่า ด้านหลังเนาะคะ่ะด้านหลังนี่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเนาะคะ่ะสูงมากๆแม่คู่ล่งไปดิมิดหัวแม่คู่เลยะะเด้ค่ะเด็ดปีนขึ้นเอาเนาะคะ่ะได็ปีนขึ้นมากเพราะว่าข้างหลังอะ่ะตอนตอนที่เราได้ไดเ้เชิญองค์ูองเก,ก่าเนาะคะ่ะออกนั่นก็คือมันจะเป็นดินลาบลาบไปด้านหลังเนาะคะ่ะเป็นเป็นเอียงด้านหลังเนาะคะ่ะก็เลย จะได้ทมดินตรงตรง้ังหลังอะ่ะค่อนข้างมากเนาะคะ่ะค่อนข้างมากแต่้ังนานี่ยขนาดาว่าบา่หลค่ะไลอ่ะเดี๋ยค่ะแต่้างนาซื้อก็เป็นร้อยก็ลดแล้วเนาะคะ่ะด้านนานี่นะคะ่ะเพราะว่า,าทุกคนอลอกมือด้านหนาเด้อวะคะ่ะว่าจะจะใส่ใส่ดินป่านใดเนาะคะ่ะขนาดด้านหนาเด้นี่ด้านนายยังยังยัง,อยง,อยงเอ่อขนาดนี่เนาะคะ่ะ เนี่ยค่ะระดับดินด้านหน้าเด้นี่พี่ค่ะบวนตรงตรงด้านหน้าเด้หนี่ค่ะดินดินมันจะเป็นแบบลักษณะอังสีเนาะค่ะด้านหน้ามือด้านสีอ้อถมแต่ด้านหลังค่ะทวมหัวแม่คู่เลยค่ะทวมหัวแม่คู่เลยสูงมากๆค่ะแม่คู่ได้ปีนขึ้นเอาเนาะได้ปีนขึ้นเอาตอนนี้กะปับ๊บดินมืออื่นมืออื่นเนาะค่ะตรงนี้ แมา่โค้ชจะทายถ้ำหินเองนี่ค่ะระดับดินตรงนี้เนี่ยก็จะดิยิ่งตรงไปอีกเนาะคะ่ะน่าจะได้ถมอีกสักประมาณสิบรถเนาะคะ่ะตรงนี้ก็ตรงไปพุ่นเลยเนาะคะ่ะประมาณสิบรถด้านหลังกับสิบประมาณอีกเนาะคะ่ะประมาณน่าจะยี่สิบรถได้นะคะถ้าถ้าร่วมเบสเซนแล้วเกือบลอยอีกลอยคือเก่าเหรอคะไปลอยก็ลดอีกคือเก่าเนาะคะ่ะเพราะ ห้าเฮ็ดเอ่อเฮ็ดเ,เ,เรียบมันกับบได้เนาะคะ่ะมันกับบดได้ก็เลื่อยต้องต้องใช้งบป,ประมาณส่วนหนึง่งมาถมที่ก่อนเนาะคะ่ะแต่กับพยายามจะเซฟให้ได้มากที่สุดเนาะคะ่ะแต่ไม่ใช่เซฟจนไม่สวยก็ <c oughs> จะเซฟให้มันสวยะคะ่ะเซฟอยู่แต่ว่าก็ต้องสวยพรอมเนาะเซฟแล้วก็สวยน้ำเนาะคะ่ะเพราะว่าเราต้อง ใช้งบประมาณไปฟุดฟุดเสาเข็มเนาะคะ่ะหรือว่าตอกเสาเข็มอีกเขาต้องเอาคอ้นกกียรเนาะค่ะเอาคอนกรีตมาเทเสาเข็มเพื่อเพื่อกันสุดอีกเน,ะะนาะค่ะนั่นราคาตรงนั่นก็จะงบประมาณก็จะค่อนข้างเยอะจ้าหน่อยนะคะเยอะเยอะไปมิมตเตียวแข้งแข้ง ข้ามกะบข้ามกัเฮ็ดค่ะกัยังสูงอยู่เนาะคะ่ะข้ามกับต้องเฮ็ดเพราะว่าถ้ากลางวันมันไม่ไหวเนาะอยู่จังสี่ละค่ะเพราะว่าแม่คู่บ่ได้ญาติแม่คู่ญาติเนะคะ่ะกัเฮ็ดเนาะที่บ่ญาตมิมันเป็นยังดอกค่ะมีเพื่อนมีเพื่อนอยู่บ่ค่ะบ่ญาติแม่คู่เป็นคนบ่ญาตินะคะ่ะเพราะว่าสิ่งที่เรา สิ่งที่ไม่สามารถคนอื่นมองไม่เห็นพวกอ่ะอาจจะเห็นจังเสียเนาะค่ะกันเลยแล,ล้วคกไฟกัวข่ดต่อไปเนาะค่ะที่เห็นถนนที่เห็นรถเนาะค่ะผ่านไปผ่านมาต่อไปตรงนี้ก็คงจะไม่ได้เป็นถนนเนาะค่ะเพราะว่าปกติแล้วตรงนี้กะ เพื่อนกับหายพานซื่อๆเนาะคะ่ะต่อไปจะเป็นตรง,งถนนน,นี่เนาะคะ่ะเพื่อนมา,าพระอาจารย์บอกว่าอาจจะเป็นบ่อพญานาคหมายถึงว่าสิเป็นน้ำพุเนาะค่ะเป็นน้ำพุตรงนี้นะะเนาะละก็เพื่อนจะเหตุเป็นแบบวงเวียนมากเนาะคะ่ะเพื่อนจะเหตุแบบวงเวียนมาก แล้วทุกคนมืดแล้วมืดแล้วมองไม่เห็นแล้วไฟกับบมี่ได้ข่ายอยู่ตรงนี้นะไฟบอมี่นี่แต่ไฟรถล่ะค่ะนีเริ่มมืดแล้วเริ่มจะท่อมตอบะได้แล้วแต่เื้องเบื้อ,อนก็นต้องตื่นได้แต่เศราาา้าล่ะค่ะมาเฝ้าเหตุเพราะว่า ค่ะตอนเศร้ามันก็จะได้นะไดไดนงานจักน่อยเนาะค่ะสายมากมันก็ร้อนกับบ่อไหวเนาะคะ่ะร้อนมากๆเลยค่ะพรุ่งนี้ก็จะเอาดินมาเทาอีกเนาะจะเอาดินมาเทาอีกให้ใหใหปรับงามๆเนาะคะ่ะแลวก็จะเก็บหม่องยูจาง ก่อสร้างชั้นที่ค่ะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะมันหมึดบาปยานกระยานไว้คำมากคำมันค,ค่ะใครได้หาหนอยบ้างคะในกลุ่มปังอยู่นะคะสีห้าค่ะได้อยู่เนาะค่ะ มือเอ็นแม่คู่จะมาไล่จะมาไล่ห้าน้อยให้เด้อค่ะทุกคนจะได้ทุนของรัฐบาลขึ้นเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงคนนีกรคลิปหนาพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ